วันนี้มีโอกาสวิ่งมาทางเส้นสุขุมวิทนะคะ เจอชื่อร้านเป็ดไล่ทุ่งตุ๋นค่ะ เลี้ยวรถแป๊บเข้าไปเลยนะคะ เพราะไม่เคยเจอค่ะ เป็ดไล่ทุ่งตุ๋นนะคะ ต้องตามเข้าไปพิสูจน์ซะหน่อย ว่ามันแตกต่างจากเป็ดตุ๋นธรรมดายังไงนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ เล็กเป็ดตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ ชื่อร้านจอมสุวรรณค่ะ เดินเข้าไปนะคะ ก็แปลกใจกับความสะอาดสะอ้านของร้านค่ะ โต๊ะทุกโต๊ะนะคะ สะอาดเอี่ยมกิ๊บเลยนะคะ ก็เดินมาดูที่รายการเมนูอาหารค่ะ เริ่มต้นกันที่ราคา หกสิบห้า บาทนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ แล้วก็ดูสิคะบรรยากาศร้านนะคะ ร่มรื่นค่ะ แวะมาดูกันที่ตู้เครื่องดื่มกันหน่อยนะคะ มีอะไรให้กินบ้างเย็นๆอ๋อ เปิดดูค่ะ เจอน้ำสมุนไพรหลากรสเลยนะคะ อากาศร้อนๆอย่างนี้ใส่กับน้ำแข็งเย็นชื่นใจค่ะ ใครชอบน้ำอัดลมก็มีนะคะ มีหลากหลายน้ำให้เลือกเอาเองเลยค่ะ แล้วเราก็ต้องแวะเวียนมาดูนี่ไงคะ เป็ดไล่ทุ่ง มันหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่เอง เอาละค่ะ เรามาบุกถึงครัวเขาเลยนะคะ ดูสิคะความสะอาดของร้านนะคะ เปิดดูหม้อหน่อยค่ะ อุ้ยน้ำซุปกำลังเดือดเดือดร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ เป็ดไล่ทุ่งตุ๋นนะคะ อันนี้เป็นกระดูกหมูตุ๋นค่ะ เจ๊บอกว่าเคี่ยวนานสี่ชั่วโมงเลยนะคะ กรุบกรอบนะคะ แล้วเราก็เลยสั่งเกาเหลาเป็ดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รสชาติเป็ดไล่ทุ่งตุ๋นหน้าตา มันเป็นเช่นนี้นี่เอง ยังไม่พอนะคะ เรามีขนมขบเคี้ยวกรอบๆค่ะ ไส้เป็ดทอด อร่อย อร่อยกินแล้วชื่นใจค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครวิ่งมาเส้นนี้ค่ะ